แบบบ้านๆนะครับโอ้โหมีครับ ไม่ดิ้นเลย นี่ฮะ นี่ อย่างสวยเลยนะ ว่างเปล่า ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราย้ายเลยดีกว่าลูกนี้ ครั้งนี้ไม่หมานครับผม ไม่มีอะไรเลยครับ โอเคครับ ก็ ดีครับ วันนี้ ผมจะพาพี่ๆน้องๆน้าๆ FC ช่องวิถีพานพี่พานน้องออกมากู้ลอบกันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมากู้ในคลอง โอเคครับ ไปดูกันดีกว่าว่า ลอบผม มีอะไรหรือเปล่า ไปดูกันครับ ครับ หมายของผมก็จะเป็นคลองนะครับ ตามซอกเล็กซอกน้อยผมก็จะวาง ลอบไว้ วางแบบครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ เรามาดูกันดีกว่ามีอะไรไหม อันนี้ผมก็วางทิ้งไว้2 วันแล้วนะครับ ก็ได้เวลาออกมาทำมาหากิน ตามวิถี แบบบ้านๆนะครับโอ้โหมีครับ ไม่ดิ้นเลย นี่ฮะหมานครับ ลูกแรก นี่ฮะ ตัวสวยๆเลยนะครับ2 ตัว โอ้โห สุดยอดนะครับ ลูกแรกก็หมานแล้วนะฮะ โอเคเลย เดี๋ยว เราไปดูลูกถัดไปเลยดูเข่าซะ ตั้งนานจนปากถลอกเลย ใสสวยเลยนะครับ โอเค เราไปกันต่อ โอเคครับแล้วเราก็มาถึงลูกที่2แล้วนะครับ มาเรามาลุ้นกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรไหม หรือว่าไม่มี เดี๋ยวไปดูกัน ก็วันนี้ถ้ามีไม่มียังไงก็ ถือซะว่าพาพี่ๆน้องๆมาเที่ยวชมธรรมชาติ มาดูกันฮะมีหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะฮะลูกนี้ ว่างเปล่า ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราย้ายเลยดีกว่าลูกนี้ สองครั้งแล้วครั้งที่แล้วก็ไม่มี ก็ย้ายเลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปลูกที่3เลยดีกว่า มาถึงอีกหนึ่งลูก มีอะไรหรือเปล่านี่ ป่าก็จะรกหน่อยฮะ จะทำงานลำบากนิดนึง มีอะไรหรือเปล่า มีครับ อันนี้มีฮะ นี่ครับดูปลากระสง สองตัวสวยๆ นี่ อย่างสวยเลยนะ ดู ไปสวยๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลูกถัดไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมก็กู้ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูทีเดียว โอเคครับไปกันครับ ก็มาถึงอีกลูกแล้วนะครับ ลูกนี้ก็หมายเก่าหมายเดิมหมายหมานนะฮะ แต่งวดนี้จะมีอะไรหรือเปล่า ดูครับ แต่ก็มีลักษณะของการผิดรูปของรอบนะฮะ ดู มีอะไรไหม จะหมานเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่าครับ มาช่วยกันลุ้นกันชมกันเชียร์กันดูหน่อยหมานหรือไม่หมานครับ โอ้มีครับผม มี แต่เป็นปลาช่อนตัวเดียวฮะ นี่ ตัวใหญ่เลยนะครับ ไม่ดิ้นเลย โอ้ นี่ฮะ หมายหมานหมายเดิมครับ จะดูปลาช่อนครับไซส์ โอ้อลังการครับ ยอดเลยฮะตัวนี้ มือเดียวนะครับมาช่วยกันลุ้นหน่อยมันจะหลุดหรือเปล่า โอ้ตัวแข็งกับตายแล้วนะ โอ้ นี่ครับดูฮะ ดูขนาดครับมือกำไม่รอบเลย โอ้โหสุดยอดเลยฮะ ใหญ่จริงๆ แต่ ทิ้งไว้จนถลอกแต่ไม่รู้ว่าจะหลอดหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปลูกต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวหลุด ลูกหนึ่งนะครับหมายเดิมหมายเก่า มีอะไรไหมครับงวดนี้ จะหมานอีกไหม มีอะไรไหม ครั้งนี้ไม่หมานครับผม ไม่มีอะไรเลยครับ โอเคครับ ก็ สรุปทั้งหมดเรากู้มา5ลูกนะครับเข้ามา3อีก2ไม่มีนะครับ วันนี้ ไม่ค่อยหมานนะฮะ แต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่าว่า ได้เท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมสรุปให้ดูตรงนี้เลยดีกว่า ครับมาสรุปกัน ผมจะเทสรุปให้ดูตรงนี้เลยนะครับ กู้รอบ5ลูก ก็ได้เท่านี้แหละครับ ก็มี โอ้ โดดครับโดด มีปลาช่อน3ตัวนะครับ แล้วก็ปลากระสง2ตัว นี่ฮะ ก็ถือว่า ไซส์งามอยู่นะฮะดูฮะ นี่ ปลาช่อนนะครับ <laughs> นี่ครับ ดูไซส์ครับ ใหญ่ๆเลยนะฮะ นี่ครับตัวนี้ใหญ่สุด ก็ตัวนี้ก็ไซส์โลนะครับ ดู แล้วปลากระสงก็ไม่ใช่ย่อย นะฮะ ไซส์สวยๆ ตัวงามๆเลยฮะ ก็สรุปว่า ผมก็สรุปให้ดูแค่นี้นะครับ รอบทั้งหมด5ลูก แต่ที่มีปลาเข้ามีเข้าอยู่แค่3ลูกนะครับ โอเคครับ เห็นกันแค่นี้ก็สรุปว่า ตามนี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ งั้นผมก็สวัสดีครับ